สวัสดีครับผม materia วันนี้เรามาต่อกันใน Terraria Calamity Mod เป็น part ที่ 12 นะครับ ก่อนไปลุยกันเดี๋ยวเรามาพูดถึง TModLoader นิดนึงดีกว่าสำหรับใครที่ใช้ TModLoader เวอร์ชันเก่าเด้งแน่นอนนะครับ เด้งทุกคนแน่นอน ถ้าเด้งให้ไปโหลด TModLoader เวอร์ชันใหม่เนาะซึ่งมันจะเป็นเวอร์ชันชั่วคราวนะครับ รบกวนฟังให้จบก่อนแล้วค่อยโหลดนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเนาะสำหรับเวอร์ชันใหม่ มันจะเป็นเวอร์ชัน 0.9.2.3 ด้านหลังจะวงเล็บว่า for Terraria เวอร์ชัน 1.3.5 ซึ่งเป็นเวอร์ชันชั่วคราวนะครับ ถ้าลงไปแล้วมันจะดึง Terraria ให้กลับเป็นเวอร์ชันเก่า ซึ่งตอนนี้เวอร์ชัน Terraria ใน Steam จะเป็นเวอร์ชัน 1.3.5 นะครับ แต่ว่าหลังจากลงเรียบร้อยแล้วด้านล่างซ้าย มันจะกลายเป็นเวอร์ชัน 1.3.4.4 ซึ่งมีข้อเสียก็คือฟังก์ชันใหม่พวกซูมพวกอะไรมันจะไม่มีนะครับ แล้วก็หลังจากลง TModLoader ตัวนี้แล้ว จะทำให้เข้า Terraria ปกติไม่ได้ เพราะถ้าเข้าไปเวอร์ชันไม่ตรงมันจะเด้งนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ลงไปแล้วอยากจะเล่นเวอร์ชันใหม่ ให้ไปที่คลังเกม Terraria แล้วก็เช็คพวก cache file นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะทำการโหลดตัวใหม่เป็น 1.3.5 ให้ก็เล่นได้ตามปกติเนาะ แต่สำหรับใครที่อยากเล่น Mod Loader นะครับ ตอนนี้ก็ต้องใช้เวอร์ชัน 1.3.4.4 ไปก่อนเนาะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับ ใช้เวอร์ชันใหม่ไปเลย แล้วก็ลง TModLoader มันจะย้อนให้เรา auto เนาะ โอเคสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ลองฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ พูดเองงงเองมึนเหลือเกิน โอเค ไป ลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดการบอสตัวใหม่กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Calamity Mod อัพเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเนาะลืมเวอร์ชันไปดูแป๊บ เวอร์ชันใหม่ นี่เลย Terraria Calamity Mod เวอร์ชัน 1.1.7.704 นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหมอ๋อ ตอนนี้ TModLoader เป็นเวอร์ชันใหม่เนาะ มันก็เลยจะมีฟังก์ชันเพิ่มนิดหนึ่งนะครับ ด้านบนซ้ายมันจะเป็นรูปหนังสือแล้วก็รูปกล่องเนาะสำหรับใครที่ต้องการอัปเดตเจ้าตัว mod ให้กดที่อันที่2นะครับ กดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเป็นรูปกล่อง 3 ใบ แล้วก็เขียนว่า show all mod แค่นี้มันก็จะขึ้นแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเอา show all mod ไม่ใช่ ต้องเป็นกล่องเดียวสิ กล่องเดียวสีเขียวนะครับ มันจะเขียนว่า show only update นั่นหมายความว่ามีตัวไหนที่จะต้องอัพบ้างอ้าว Terraria อัพ Calamity อัพอีกแล้วเหรอ โอ้โห อัพอ่ะได้ อัพกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ อัพกันมึนๆนี่แหละ เอามึนสิมึน โอ้โห เล่นอยู่ดีๆ อัพเฉย อัพเมื่อ 22 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ สรุปว่าตอนนี้ Terraria Calamity Mod อยู่ในเวอร์ชัน 1.1.7.801 นะครับ โอเค อ่ะ ต้องทำการ reload ด้วยไม่งั้นจะไม่ทำงานได้ reload อัดหน้ากันนี่แหละ นะไหนๆก็มาสักขนาดนี้ละมันต้องจัดแล้ว ตอนนี้มีบอสตัวใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นบอสก่อนเข้า hard mode เนาะแล้วก็เลยจะซัดมันก่อนซัดบอสกำแพงนะครับ บอสชื่อว่าแคปปูรอน มันเป็นบอสที่อยู่ใน biome เห็ดใต้ดินนะครับ ซึ่งทำไม reload mod นานจังเนี่ยพวก โอเคได้นะ เดี๋ยวเช็ค mod อีกทีหนึ่ง mod ปุ๊บ เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ 1.1.7.801 ไปไปลุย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  สำหรับไอเทมที่ได้จาก part ที่แล้วนะครับเป็น Purify Gel หรือว่าเจลบริสุทธิ์เนาะ แต่ part ที่แล้วเราไม่ได้ craft ชุดเพราะว่าไอเทมเราไม่พอนะครับเราไม่มีแร่ Hellstone Bar ก็เลยไปแซะมาเรียบร้อยแล้วนะครับขุดลงไปจนถึงใต้โลกเลยแล้วก็ดูพื้นที่ไว้คร่าวๆแล้วรอบนี้ไม่ได้ทำพื้นที่ต่อสู้บอสนะครับเพราะว่าไอเทมเราค่อนข้างโหดนะครับน่าจะ easy easy อยู่แล้วโอเคขายอะไรเนี่ย มีหมดแล้วปะเนี่ย มีหมดแล้ว โอ้โหมีหมดแล้วไม่เอาไม่เอาซ้ำหมดเลยนะครับ โอเคเรามา craft ชุดกันดีกว่า สำหรับใครที่ต้องการ craft ไอเทมโดยที่ไม่ต้องอยู่ในตัวนะครับให้เราคลิกขวาเปิดกล่องก่อนแล้วก็ไปที่โต๊ะ craft นะครับไม่ว่าจะเป็น Anvil หรือว่าโต๊ะอะไรก็ว่ากันไปให้เปิดเมนู craft ออกมา แค่นี้มันก็จะ craft ของที่ใช้วัตถุดิบในกล่องได้แล้วนะครับสังเกตง่ายๆว่ากล่องมันจะยังเปิดอยู่เนาะ สำหรับที่เราจะ craft ก็จะเป็น set ใหม่นะครับชื่อว่า Static Gel นะครับ Static Gel เอามาให้ครบเซตก่อน ชึบ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของชุดนี้ดีกว่าข้อมูลชุดค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น info แล้วกันinfo มา สำหรับเซต Static Gel อันนี้นะครับมันจะมีค่า velocity ด้วยค่า velocity คืออะไรก็คือค่าความเร็วของวัตถุนั้นๆนะครับถ้าเทียบกับปืนมันก็คือค่าความเร็วของกระสุนนั่นเองเนาะ สำหรับเซตนี้นะครับถ้าเราใส่ครบทั้งเซตเราจะได้ค่าพลังป้องกัน 25 หน่วยแล้วก็พวกสาย throwing นะครับพวกสาย throw แล้วยืนนิ่งๆไม่ได้นะครับเพิ่ม damage 15% throwing ก็สายปาอัดหน้าแหละนะครับคือสายปาอัดหน้านั่นแหละ แล้วก็เพิ่มโอกาสติดคี 10% เพิ่มค่า velocity 15% แล้วก็มีโอกาส 50% ที่เราจะไม่เสียไอเทมที่ใช้เครื่องอัดหน้านะครับเครื่องอัดตรงไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องหน้าแต่ว่าเราเรียกว่าเครื่องอัดหน้า แล้วก็เพิ่ม damage ของ minion 18% เพิ่มจำนวนสูงสุดของ minion 2 ตัวแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 10 นะครับถือว่าเอาเรื่องนะอ๋อแล้วก็มี buff พิเศษด้วยสำหรับเซตนี้ถ้าเลือดเราน้อยเราจะได้ buff พิเศษนะครับเริ่มจาก 75% ก่อนเลยถ้าเลือดเราต่ำกว่า 75% สายเครื่องอัดหน้าจะเพิ่มโอกาสติดคี 5% เพิ่ม damage ของ minion 5% ถ้าต่ำกว่า 50% ก็เพิ่ม damage minion ไปอีก 5% นะครับแล้วก็สูงสุด เลือดเราจะต้องต่ำกว่า 25% นั่นหมายความว่าโดนเขี่ยอีกทีนี่สีม่องเท่งเลยนะ มันจะเพิ่มโอกาสติดคี 10% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 10% รวมถึง minion damage อีก 15% นะครับค่อนข้างเอาเรื่องนะ ค่อนข้างเอาเรื่องเลยโอ้โหข้อมูลนี่แน่นไปหมดเลยเนี่ยต้น part วันนี้ โอเคเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวเราไปหวดบอสกันดีกว่านะครับสำหรับบอสที่เราจะหวดมันอยู่ในบริเวณใต้ดินที่เป็นโซนของ biome เห็ดเนาะงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันโซน biome เห็ดเลยละกันนะครับอย่าลืมเอาทั่งตีเหล็กไปด้วยนะเพราะว่าที่เรียกจะต้องใช้เห็ดใน biome นะครับแล้วก็ใช้ทั่งตีเหล็กเป็นที่ craft เนาะ เฮ้ยมีมอนตัวใหม่ด้วยได้แป๊บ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 มอนตัวใหม่มอนตัวใหม่นิดนึงนิดนึงแวะแวะเกือบถึงแล้วตัวอะไรวะค่อนข้างน่าสนใจนะครับ Comic Elemental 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 เรียบร้อยเอา drop ด้วย อะโถเอ๋ย drop ดาบเก่านะครับหายใจในน้ำไม่ยากสลับปุ๊บอากาศมาเต็ม drop Bone Sword มาด้วยนะครับซึ่งเราไม่ต้องการเอามาเพื่อครับต่อได้เปล่า ครับต่อไม่ได้นะครับครับต่อไม่ได้โอเคจะถึงแล้วจะถึงแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่อยากเอาน้ำไปด้วยเลย ได้อยู่ได้อยู่นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเดี๋ยวเราทำการล็อกตัวเองแป๊บ เซาะเซาะเซาะเข้าไปเซาะเข้าไปอากาศไม่มีสลับปุ๊บ สดชื่น แล้วก็ล็อกตัวเอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย เราจะเอาน้ำลงไปด้วยนิดนึงนะครับไม่เยอะไม่เยอะ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรใหม่บ้าง อ๋อจะว่าไปของที่ได้จาก part ที่แล้วเอาไป off มาเรียบร้อยแล้วนะครับดูจากสภาพดูดาบนี่ดาบ legend เนี่ยดาบ legendary นะครับ damage อยู่ที่ 45 อัตราการขี้อยู่ที่ 9% เดี๋ยวมาเช็คก่อนว่าที่เรียกบอสใช้อะไรครับบ้างนะครับหาโอ้กับดักกับดักเนียนนุ่มเนียนนุ่มเลยนะเรา ตัวอะไรตัวอะไรตัวเล็กตัวน้อยเล็กเหลือเกิน เช็คเช็คเช็คมีอะไรอีกเอานี่ดีกว่าโอ้โอ้บอสเกิดบอสเกิดเอาได้ได้เสมอได้เสมอเกิดอัดหน้าเลยนะโอ้โหมันเกิดไม่เกรงใจกันเลยนะครับนี่เลยเอาไงดีเราไอ้เจ้าครับปุรันอันนี้เอาไงดีเราอัดมาเลยไหมอัดมาเลยละกันนะครับจริงๆอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องเหนื่อยเลยนะเนี่ยโอ้เดี๋ยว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 เหนื่อยต้องเหนื่อยแล้วแหละต้องเหนื่อยแล้วแหละโอ้โหดูมันเล่นท่าแล้วเราจะลงไปหายังไงเดี๋ยวแป๊บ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 ใจเย็นใจเย็น buff ยาแป๊บ buff ยาแป๊บเซาะเลยเซาะเลย auto auto ให้ไวพวกให้ไวเราลงไปหามันก่อนนะครับเร่งด่วนนิดหนึ่งเฮ้ยเอาเป็นไรพวกเป็นไรพวกเจอนี่เลยสายเครื่องอัดหน้า เราจะใช้นี่เลยดาบน้อยนะครับมีดน้อยเราจะใช้มีดน้อยเครื่องอัดหน้ามัน มีกี่ร่างเนี่ย สบายสบายโอ้โหหลบแบบชิวๆหลบแบบชิวๆไม่โดนโดนก็ไม่เท่าไหร่มั้ง ถ้านับตามไทม์ไลน์แล้วบอสตัวนี้เป็นบอสที่จะต้องฆ่าก่อนตัวอื่นเยอะเลยนะครับ ไทม์ไลน์เหรอคิดว่าน่าจะเป็นบอสตัวที่ประมาณ3ตัวที่4นะครับ ยังไงก็ฆ่าง่ายกว่าพวก God Slime แน่นอนเพราะว่า God Slime เป็นบอสที่โหดที่สุดก่อนจะเข้า hard mode นะครับเราก็เลยฆ่าแบบ easy ไงโอ้โหยืนอัดหน้ายืนแบบไม่เกรงใจกัน เคลียร์ก่อนเอาอะไรเคลียร์เอาดาบใหม่ดาบใหม่ ดาบใหม่เคลียร์ easy ปะล่ะ easy ปะล่ะ easy คัดค่า easy คัดค่าเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด โอเคเราจัดการบอสไปแล้วนะครับบอสมัน easy สุดๆอยู่แล้วอย่างที่บอกไปมันเป็นบอสที่จะต้องฆ่าก่อน หน้านี้นานเลยนะครับแต่ว่ามันเพิ่งเข้าไงมันเพิ่งเข้ามันเพิ่งมี สำหรับวิธีการครับที่เรียกบอสนะครับเอา anvil แปะไปก่อนอะไรไม่ใช้เคลี้ยงทิ้งไป ทิ้งทิ้ง โอ้เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดอ้าวได้ เลยพวก สำหรับที่เรียกบอสนะครับใช้ไอเทมใช้เลยอันนี้แน่นอนใช้อะไรวะ ใช้เห็ดนะครับใช้เห็ดใน biome เห็ดนี่แหละเห็ดสีน้ำเงินนี่แหละ25 ชิ้นนะครับเพื่อที่จะทำที่เรียก1อัน25เลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวหมดนี่จะได้สักกี่อันเนี่ย มีกล่องด้วยนิดนึง รองเท้ามีแล้วนะครับระเบิดยาเอายาไป นิดนึงเดี๋ยวทิ้ง เอายาไปเอาเงินมาแล้วก็ยาบัฟ ได้เลยเคลียร์ให้เป็นเรื่องเป็นราวแป๊บแล้วก็ ดาบบนซอสเราไม่ได้ใช้นะครับเครื่องทิ้งไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีคอไม่เอาตอนนี้เรามีไอเทม warp แล้วนะครับไอเทม warp ได้เรียบร้อยกว่าจะได้นี่ฟาดไปกี่ part เนี่ยยาวไปยาวไปเลยทีเดียว แล้วก็ชึบชึบ เดี๋ยวลบเอากองไป มีอะไรที่น่าสนใจ นี่อะไรวะอ๋อโอเครูปปั้น ปลาทองนะครับเผื่อใช้เผื่อใช้ แล้วก็ด้านขวานิดหน่อย มีมอนใหม่มีมอนใหม่แป๊บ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 มานี่มานี่มานี่ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมานี่ เดี๋ยวจะฟาร์มบอสสักนิดนึงละกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอหัวเจ้าตัวนี้ก่อน รู้สึกว่าเห็ด น่าจะได้อีกแค่ตัวเดียว อยากได้สัก 5-6 ตัวเพราะมันฟาร์มง่ายนะครับเพราะมัน easy easy เซาะเซาะตายยังเนี่ยยังไม่ตายด้วยนะ ยังเนียนยังเนียน ไม่ทะลุแฮะ นี่เดี๋ยวแล้วกัน easy ดีโอ้โห drop อีกแล้วเหรอ มัน drop ง่ายจัง drop ดาบค่อนข้างง่ายนะครับ drop ง่าย drop easy มาก โอเคเดี๋ยวฟาร์มบอสอีกสักนิดนึงแล้วเรามาเจอกันนะครับไอเทมมา ชึบแล้วก็ชึบชึบ เอาเรียกได้ทีละตัวเหรอบอสตัวนี้เรียกได้ทีละตัวเท่านั้นนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่จัดการครบเลยดีกว่านะครับโอ้โหเซาะโอ้โหกว่าจะถึงอย่างไกลเลยไม่ได้ทีนี้ โอเคสรุปว่าซัดไปทั้งหมด4ตัวนะครับมาเปิดดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรบ้างจัดไป1ถุง โอ้ได้เห็ดคืนด้วยเหรอ ได้เห็ดคืนมา35นะครับซึ่งคุ้มมากคุ้มมากเพราะว่าไอเทมที่ใช้เรียกใช้แค่25เท่านั้นนะครับคุ้มสุดๆคุ้มสุดๆไอเทมอื้อเลย โอเคเรามาไล่ดูทีละอย่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวเช็คก่อนโอ้ orb damage 4โอเคเอา orb damage ไว้ ที่เหลือโอ้มี legend ด้วยมี legend ด้วยเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บขายทิ้งก่อนขายไปขายไป แล้วก็เรียงเทิบเทิบ โอ้โห legend โหดมาก อันนี้ซ้ำเทิบเห็ดอื้อเลยไม่มี orb โอเค โอเคเรียบร้อยเรามาดูของทีละอย่างแล้วกันนะครับไอเทมโหมด Expert เอาไว้ที่หลังเลยเริ่มจากเจ้า Micro Root ก่อนนะครับ Micro Root อันนี้มันจะ โอ้เป็นสายปลาเหรอ โอ้น่าสนน่าสนเลย น่าสนเลย โอ้ โอ้จิ้มรัวมากอะ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เป็นสายปลา แปลกดีแปลกดี ค่อนข้างเหมาะกับ set ใหม่เลยนะ การโจมตีเร็วแบบสุดๆเลยนะครับ เยี่ยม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 โอเคแจ่ม เดี๋ยวเอาไป off ค่อยว่ากันเนาะ อันต่อไปเป็นไฮพิรอตนะครับไฮพิรอตอันนี้ โอ้สายเวทมนต์สาย magic มันจะปล่อยพวกเห็ดออกมานะครับ น่าจะเอาเรื่องอยู่ แล้วก็อีกอันนึง โอ้ มาอย่างโหดเลยนะครับ เป็น Mycelial Claw นะครับ Mycelial Claw น่าสนใจแฮะ เป็นกรงเล็บนะครับ เป็นกรงเล็บ โอ้โหรัวมาก รัวมาก โอ้โหรัวสุดๆ ค่อนข้างน่าโดดนะครับ ออฟดีสุดด้วยเป็น regen แต่ว่า damage อยู่ที่ 19 damage ค่อนข้างน้อยนะครับ ค่อนข้างน้อยแต่รัวแหละ เอาเรื่อง ถือว่าเอาเรื่อง โอเค อันสุดท้ายค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เป็นไอเทมโหมด Expert เนาะ เป็น Fungal Clump น่าสน น่าสน มันเป็นไอเทมที่จะ อ๋อมันเป็นไอเทมสวมใส่นะครับ ถ้าเราใส่ไปปุ๊บ มันจะ summon เจ้า Fungal Plump ออกมา คอยช่วยเรานะครับ เข้าไปเกาะ monster แล้วก็สูบเลือดมาให้เรา โอ้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ใส่แทนอะไรดี ใส่แทนไอเทมป้องกันแล้วกัน อ๋อ มีเอฟเฟกต์ด้วย โอ้โห ถือว่าเอาเรื่องแฮะ ถือว่าเอาเรื่อง เอาอะไรออกดี เอานี่ออกไปก่อน ชึบ โอเค ค่อนข้างน่าสนนะครับอย่างก็มียานติดตาม อย่างก็มียานติดตาม ติดสอยให้ตาม น่าสนใจนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจ เดี๋ยวเราค่อยมา test คุณสมบัติเนาะ งั้นก็เดี๋ยว off ของแล้วก็ไปเจอกันที่บอสกำแพงแล้วกัน ไอเทมชึบที่เรียก ของพร้อมเรียบร้อยนะครับ โอเค จะว่าไปเจ้า Mycoroot อันนี้ มันไม่สามารถที่จะ off ได้นะครับ น่าเสียดาย damage อยู่ที่ 12 เนี่ย แล้วก็มี summon นิดนึงนิดนึง ถ้า summon เยอะขนาดนี้ไม่รู้ว่ามันจะรัวไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็รู้ ถ้ามันรัวเกินเดี๋ยวเราค่อยเอาออกเนาะ ไม่งั้นมันจะทำ damage ไม่ได้นะครับ โอเค ของพร้อมอะไรพร้อม เอาอะไรเล่นดี นั่นน่ะสิ มีดระเบิด ดาบระเบิดเบื่อแล้วนะครับ เอานี้ดีกว่า ไอเทมจากบอสก็สรามเมื่อ part ที่แล้วมีระเบิดด้วยนะ off มาแล้วนะครับ damage อยู่ที่ 50 ถือว่าเอาเรื่อง ถ้าใส่ชิ้นนี้เราใส่สาย mana ดีไหม สาย mana ต้องเอาไอเทมออกไม่เอาดีกว่านะครับ แค่นี้ก็พอ ไม่ต้องเวอร์มากก็ได้ แค่นี้ก็ของโหดฝุดๆแล้ว แล้วก็มีไอเทม tentacle ด้วยไหม tentacle เอาแทนธนูแล้วกัน ธนูน่าจะไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มีดาบ หรือว่าไอเทมปลาก็ดีนะ โอเค มีของหลายอย่างที่เราจะเล่นนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะใช้อะไร รีบไป อ้าว มีตัวให้เซิร์ฟเซิร์ฟแต่พวกเซิร์ฟ เอามัน เอามัน ตืบมัน Easy โอเค เรามาตบบอสกันเลยดีกว่านะครับ เอาเป็น buff ยาตรงนี้แหละ ยืนบนลาวาได้เพราะว่าเรากินยายืนบนน้ำนะครับ easy easy เอาโยนไป เอาอะไรเล่นก่อนดี เริ่มจากที่เลย item ที่เบาสุดๆนะครับ Micro Root แต่ว่ารัวมาก โอ้โห ดูเลือดขึ้น ดูเลือดขึ้น โอ้โห easy ไปไหมเนี่ย easy ไปไหมเนี่ย กัดสิลูก กัดสิลูกพ่อ ไปกัดมันลูกพ่อ เฮ้ย ดีมาก ดาบดาบ ดาบโพดดาบโพดอย่างกับเกสึกะเทนโซ โอ้สุดๆ damage ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ แป๊บเดียวนี่ลดหวบลดหวบมีอะไรให้เล่น tentacle เฮ้ย เจอ tentacle หน่อย เคลียร์เคลียร์ลูกน้อง เคลียร์ลูกน้อง เคลียร์ลูกกระจอกไป เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ดูเลือด ดูเลือดบอส ดูเลือดบอส เจอไอ้เจ้า summon ตัวนี้เซาะนะครับ แป๊บเดียวนี่หายอื้อเลย มีอะไรให้เราเล่นอีก ระเบิด ระเบิด อันนี้ของก็อสรามนะครับ ของก็อสราม เอาปั๊ม mana รัว เอารัว ถ้าเราปั๊มรัวๆอย่างเงี้ย ไม่หลบ ไม่หลบ ปั๊ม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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ปั๊มเยอะๆเยอะๆต้องให้พอดี ต้องให้พอดี ต้องให้พอดีกับบริเวณที่บอสจะมานะครับ มันจะได้ระเบิดรัวๆ easy แฮะ easy แฮะ อ้าว อ้าว งานง่าย งาน easy เดี๋ยวยังไม่ได้ลองมีดปลาเลย ขอลองมีดปลาก่อน สบายสบายนะครับ สบายสบาย โอ้โห มีเร็วมาก มีเร็วมาก โอ้โห กระแทก กระแทก เรียบร้อย จบแล้วเหรอ โอ้โห easy กัดก้า โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ โลกของเราเข้า hard mode แล้วนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นกลับดีกว่า ซอฟไปได้ไหม ซอฟไปด้วยละกันนิดนึงนิดนึงนิดนึง ได้เลยพวก ได้เลยพวก ตัวอะไรก็มาเถอะตอนนี้นี่โหดมาก โหดฝุดๆ แต่หลังจากเข้า hard mode อะไรก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าของที่ใช้นี่อาจจะไม่ไหว อาจจะเอาไม่อยู่ ดูรัว ดูรัว เพิ่มเลือด มัน easy จริงๆเนี่ยเพิ่มเลือดเนี่ย เซาะมัน เซาะมันลูกพ่อ เซาะมัน เซาะมัน โอ้โห ดูเลือด ไม่ธรรมดา ถือว่าเด้งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเค กลับแป๊บ กลับแป๊บ มา เปิดถุงบอสกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มีของใหม่ปะเนี่ย อ้าว โอ้ น่าสนใจเหมียวโทเวอร์เหรอ อ้าว drop item เหมียวเหมียวมาแล้วนะครับ เป็นสายโจมตีระยะไกล น่าสน น่าสน ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวต้องมา off ก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันว่า damage เท่าไหร่นะครับ เปิดถุง ของเดิมๆหมดเลยอะแล้วก็ item นะครับ Demon Heart อันนี้จะเพิ่มช่องเก็บของไม่ใช่ จะเพิ่มช่องใส่เครื่องประดับให้กับเรานะครับ กดเข้าไปนี่ไง เพิ่มมาอีกช่องหนึ่ง ใส่อะไรดี อะไรดี อะไรดี เอาเป็น สายเวทเหรอ อึดดีกว่า ใส่ให้มันอึดกว่านี้นะครับ ให้มันอึดสุดๆไปเลย เรียบร้อย มีอะไรที่เราจะต้องจัดการไหมเนี่ย อ๋อ นี่เลย ไอเทม เป็นไอเทมใน Calamity Mod เท่านั้นนะครับ ชื่อว่า Demon Tropic อันนี้มันจะ buff บอสทุกตัวขึ้น แล้วถ้ากดอีกครั้งหนึ่ง มันจะทำให้กลับมาสู่บอสปกตินะครับน่าสนน่าสน ว่ากันง่ายๆก็คือมันเป็นไอเทมที่จะพาเราเข้าสู่อีกโหมดหนึ่งลองกดดูเลย มันจะขึ้นบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ Terraria ในโหมด Prepare to Die Edition ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเตรียมตัวไปสีบ้องเท่ง แบบนี้เดือดแน่นอน งั้นเดี๋ยวเราเอางี้ดีกว่าสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ มันจะ buff บอสทุกตัวขึ้น และบอสบางตัวจะมีไอเทมพิเศษ drop ให้กับเรา เดี๋ยวเราลองกลางคืนแล้วลองเรียกบอสลูกตามาหวดดีกว่าเนาะจะได้รู้กันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ยังไม่มีข้อมูลเช่นเดียวกัน โอเค ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งมันจะกลับสู่โหมดปกติ เยี่ยม ออฟปืนแมวเหมียวเรียบร้อยนะครับ ได้เป็นอันเดียวละ damage อยู่ที่ 30 งั้นเดี๋ยวเรามาลองสู้บอสแบบปกติกันเนาะ อันนี้เป็นโหมดปกตินะครับ มา เลือดเท่าไหร่วะเอาเป็นอะไรดี เอาเป็นสายเวทไหม สายเวทหน่อย สายเวทหน่อย summon อันนิดนึงนิดนึง ช่วยกันทำมาหากินนะครับ บอส easy easy ไม่ได้มีปัญหา buff ยาแล้วลุยกันเลยพวก โอ้โห สบายสบายนะครับ เลือดอยู่ที่ 3,640 เชือดไปเลยดีกว่า ลดอย่างไว ลดอย่างไว นี่คือแบบปกตินะครับ ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีบอสก็สีบังเท่งด้วยความ easy ขึ้นมาขึ้นมา โอ้โห ยามานา ยามานามีน้อยนะครับ เดี๋ยวซื้อเพิ่มแป๊บ มานามานา เหลือ 22 ขวด ไม่พอ หรือสัก 3 stack ละกัน และเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าในโหมด Prepare to Die จะโหดสักแค่ไหน เมื่อกี้เลือด 3,000 ลุย เลือด 20,000 เลือด 21,840 โอ้โห อย่างเยอะเลย โอเค รีบเชือดนะครับ รีบเชือด แต่ก็ยังโอเคอยู่ นี่ถือว่าอาวุธเราดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใช้อาวุธปกตินี่ไม่รู้ว่าจะไหวแค่ไหน summon มันจะรัวเกินไปละ damage summon น้อยนะครับ เอาออก เอาออก เราจัดเองดีกว่า นี่ไง ปื้มบั้มปะล่ะปื้มบั้มปะล่ะ เอาอะไรเชือดมันดี แมวเหมียวเอา แมวเหมียวโทเวอร์ มีเสียงแมวเหมียวด้วยนะ น่ารักดีแต่ไม่ค่อยเข้านะครับ ไม่ค่อยเข้า มันอึด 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 เลือดมันเยอะ โอ้โห เลือดตั้ง 20,000 โอเค รีบเชือดมาดีกว่านะครับ รีบเชือดมาดีกว่า โอ้โห ลูกตา บอสลูกตาเลือด 20,000 แปลงร่าง แปลงร่าง ยังไม่ครึ่งหลอดเลยพวกใจเย็น ใจเย็น โอ้โห เคลื่อนที่ เคลื่อนที่อย่างเต่า เคลื่อนที่อย่างช้า โอ้โห มาแล้ว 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 โอ้ มาเร็วจัง แค่ครึ่งหลอดก็เริ่มพุ่งแล้วนะครับ ค่อนข้างเอาเรื่อง ค่อนข้างเอาเรื่อง ยังไงพวก ยังไงพวก เอ้ย ยังได้อยู่ ถึงแม้ว่าเลือดจะเยอะกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นก็น่าจะไม่ต่างเท่าไหร่หรือเปล่า เดี๋ยวรู้สึกเดี๋ยวมันเริ่มเอา <laughs> เดี๋ยวมันเริ่มพุ่งไม่หยุด อ้าวโอเคแสดงว่านอกจากจะ buff เลือดของบอสแล้วยังเพิ่มความสามารถบอสด้วยนะครับ ได้เลยพวกได้เลยพวก ได้เลยพวก โอ้ เอาเรื่องแฮะเอาเรื่องแฮะ เอาอะไรเชือดมันดีเหนียวเหนียวเหนียว มีอะไรเชือดมันเร็วกว่านี้ไหม นี่เลยจิ้มพุงมันจิ้มพุงมัน จิ้มพุงมัน โอ้โหจิ้มไม่ทันอ่ะ มันเคลื่อนที่เร็วนะครับเราจิ้มไม่ทันเปลี่ยน item แป๊บอึดไม่ต้องการเอาสายเวทเข้ามา สายเวทสายเวท ชึบชึบมา นี่แหละนี่แหละชั่วโมงนี้สายเวทมาเต็มหรือว่าจะสายปลาเอ้ยปลาอัดหน้ามัน ยังไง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  โอ้โหไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยไม่ work เอาเวทนี่แหละ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าค่อนข้างดิ้นนะครับค่อนข้างดิ้นมาก เมื่อไหร่มันจะสีม่วงเท่งเนี่ย โอ้โหมันไม่หยุดอ่ะ มันไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้ Prepare to Die Edition Prepare to Die ตอนใกล้ตายนี่แหละ ดูมันพุ่งดูมันพุ่ง โอ้โหมันพุ่งไม่เกรงใจใคร ใครจะไปยิงโดนเนี่ยปะโต โอเคลากตามพื้นเลยแล้วกันนะครับตามพื้นตามพื้น ได้เซาะมันเซาะมัน ไม่ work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  เจ็บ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 ด้วยไม่ work ด้วย ตามมาตามมาตามมา โอ้ย มันฆ่ายากจัง นี่เลย tentacle tentacle ช่วยเราได้ มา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  เหลืออีก700 600 500 400 300 200 100สีมองเท่งไป สีมองเท่งไปโอ้โห เลือดเยอะมากนะครับเลือดเยอะมากจาก 3,000 ไป 20,000 โอ้โหถือว่าไม่ธรรมดา แต่ปัญหาใหญ่คือเมื่อบอสใกล้ตายเรามันจะมีความสามารถพิเศษนะครับอย่างที่เห็นมันพุ่งไม่หยุดโอ้โหมันพุ่งไม่เลี้ยงเลยพุ่งไม่เกรงใจกันเลยกว่าจะฆ่าได้ แล้วก็มี item พิเศษด้วยนะครับ น่าสนใจฮะเป็นผ้าพันคอเหรอโอ้โหยาวมากยาวมาก อาวุธสาย melee ที่ไม่ได้ปล่อย projectile อาวุธสาย melee ที่ไม่ได้ปล่อย projectile นะครับจะเพิ่ม damage ขึ้น 20% แล้วก็ เราจะ ได้ความสามารถในการ dash แล้วก็หลบการโจมตีหลังจากที่หลบการเสียงดังเสียงดัง เอาออกแป๊บเสียงดัง ฮึบฮึบ แล้วก็หลังจากที่เราหลบการโจมตีเราจะได้ buff สาย melee นะครับ เพิ่ม damage melee speed melee โอกาส cri เป็นระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็เมื่อเราหลบสำเร็จนะครับ เราจะต้องรอ 20 วิอ๋อ เพื่อที่จะหลบอีกครั้งหนึ่งโอเค ค่อนข้างน่าสนนะ เดี๋ยวเราไปโดนกระแทกโอ้ โห เป็นสีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้โห น่าโดน น่าโดน แป๊บแป๊บแป๊บนี่ไงลูกตา ลูกตาหลบได้แล้วนะครับ หลบปุ๊บ buff ขึ้น อันนี้ recharge แล้วก็เพิ่ม melee speed เพิ่ม cri แล้วก็เพิ่ม speed อย่างละ 10% นะครับ ถือว่าเอาเรื่อง ถือว่าค่อนข้างดีนะ โอเค ถือว่าเป็นไอเทมที่ดีมากๆเลยนะครับ น่าโดน น่าโดน เดี๋ยวเรากลับสู่โหมดปกติก่อน โอ้โห ดูจากสภาพ ขนาดแค่บอสลูกตาง่ายๆ ยังฆ่าลำบากเลยนะครับ มันดิ้นมาก โอเค เรียบร้อย งั้นก็วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ